คำเตือน วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นการพนันหรือทำตาม การพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมาย เด็กและเยาวชนอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้ก็อยู่กับผมพอกับข้าวต้อนแรงนะวันนี้เราอยู่กันในเกม Totem Wonder นะ เรามีทุนมาที่ 140K นะ เราก็ได้เกมผ้าถังซัมจั๋งมานะ ไปดูได้ที่ช่องนะ เข้าไปดูเลย ผมได้มาผมก็ถอนทุน 50K ผมออกนะ ผมก็ กำไรมาเล่นต่อแบบนี้เอาโหไม่เข้า มันก็เป็นเกมที่มัน เข้ายากอยู่นะ เข้าแล้ว จ่ายไหมไม่จ่ายเลย แล้วผมเบ็ด ตันด้วยสิ เบ็ด 4,000 ตันเลยจ่ายหน่อย อย่างเงียบ โอ้โหวายคู่แบบนี้เรียบร้อยไหมล่ะเรามาลุ้นกันต่อนะว่าเราจะได้คูณเท่าไหร่ คูณยาคูณ 5โอเค ยังได้คูณ4อยู่นะ ยังได้คูณ4อยู่นะ ตกใจนึกว่าจะได้คูณ1คูณ2นะ เรียบร้อย รับตังค์มาที่ 176K นะ โอ้โห มันก็เกมมันเข้ายากอยู่นะเกมนี้นะ นานๆทีมันจะได้ดีคูณ6โอ้โหคูณ6ได้น้อยอ่ะมัน ไม่ใช่ตัวแพงเข้านะ ขออีกสักนิดสักหน่อยแล้วกัน อ้าว เปลี่ยนวายแต่ไม่แจก ยังไงอุ้ยโอ้ไอ้เขียว เอาหน่อย เอาหน่อยอย่าเพิ่งจบ โอเค โอเคคูณ15ยังไง 90K อู้ เสียว เสียวโว้ย ขออีกสักหน่อยเพื่อน ขออีกสักหน่อย ขออีกสักหน่อยเปลี่ยนเป็น Y แล้วได้โอ้โหคูณ2อย่านะ อย่านะ พอคูณ1เนี่ยมันชอบเข้านะ คูณแพงๆเนี่ยไม่เข้าหรอก โอ้โหดูดคืน ดูดคืน เรียบร้อยดี เรียบร้อยเปลี่ยนเป็น Y แต่ไม่เข้า เอาแล้วไง งานหยาบแล้วไง งานหยาบแล้วไงตัวแพงแต่ได้คูณ2ไหมล่ะฮะ64ยังไง ยังไง ขออีกสักนิด อีกคูณอีกสักนิดสิ อีกสักนิดสิ ยังไงโอ้โหมันไม่ได้ สีมันไม่เหมือนกันโว้ยมันไม่ได้ เปลี่ยนทำไมเนี่ย เอาหน่อย เอาหน่อยเปลี่ยนแบบนี้ไม่มีตัวต่อเรียบร้อยอุ้ยวายคู่มาแล้วจ้ะ คูณยังไงคูณ15ไหมคูณ15หรือเปล่า คูณ อย่าบอกคูณ4เหมือนเดิม ก็จบนะ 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 ฮะจบไหมล่ะ จบหรือเปล่า ฮะ ใครบอกเกมนี้มันไม่แจก ฮะ มาดูเอาเลยครับผม <laughs> ผมบอกแล้ว เกมนี้นะมันไม่แจกอะใครไม่แจกแต่ผมแจก 675K หวานเจี๊ยบเลยครับ <laughs> มันต้องเป็นคูณเยอะกว่านี้นะไม่อยากจะนึกเลย สำหรับผมนะผมว่าผมต้องไปแล้วล่ะผมพอแล้ววันนี้ ถ้าเกินนี้ไป มันก็จะลำบากหน่อยนะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับทุกคน <laughs> วันนี้ ผมว่า ต้องไปแล้วล่ะ <laughs> ไม่แนะนำให้ทำตามให้รับชมเพื่อความสนุกความบันเทิงเท่านั้นนะครับผมไปละบ๊ายบายจ้าบ๊ายบาย